คุณทั้งหลาย มีคำถามถามว่า เวลาพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเปิดให้ถามคำถามนะ มักจะมีคำถามจาก คน มาถามว่า หนูปฏิบัติมาตั้งนานแล้วทำไมยังไปไม่ถึงไหน ทำไมปฏิบัติแล้วไม่ก้าวหน้า คำตอบที่ตรงกันของพ่อแม่ครูอาจารย์คือ ก็เธอปฏิบัติแบบไม่รู้ว่าเอาอะไรมาวัดผลไง ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของการวัดผลด้วยตนเอง ปฏิบัติด้วยตนเอง ลงมือกระทำให้เรียนรู้ก็คือปริยัติคือแผนที่คือองค์ประกอบหลักธรรมทั้งหลายด้วยตนเองลงมือปฏิบัติด้วยตนเองจึงเกิดเป็นปฏิเวทเองพูดอย่างนี้ปั๊บมันคือยังไงล่ะอาจารย์ พ่อแม่ครูอาจารย์จึงพูดให้ง่ายว่า เอาล่ะ วิธีปฏิบัติคือการวัดผล ทานศีลภาวนา คุณปฏิบัติแล้วคุณได้ให้ทานด้วยความสละละมากขึ้นหรือไม่ให้ทานแล้วปิติในทานนั้นหรือไม่ให้ทานอันควรค่าแก่การให้หรือไม่ให้ทานอันเกิดประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์หรือให้ทานไปเพื่อบวงสรวงให้ตนเองได้ความร่ำรวย ทานนั้นเป็นไปเพื่อสละละ ทำไปเพื่อให้หรือทำไปเพื่อเอาอะ ถ้าคุณเป็นทานฝั่งเพื่อให้ยิ่งให้ได้มากเท่าไหร่และปิติใจเท่านั้นแปลว่าผลของการปฏิบัตินั้นดี แปลว่าปฏิบัติก้าวหน้าแต่ให้ทานแล้วยังรู้สึกว่าเรายังอยากได้กลับมามากเท่าไหร่แปลว่าการปฏิบัติไม่ได้ก้าวหน้าไปไหน หมวดของศีลก็เช่นเดียวกันอาราธนาศีลก็ได้หมดทุกคนแหละปาณาติปาตาคล่องแคล่วกันสุดๆสุราเมรยะมัชฌปมาแต่พอถึงเวลาที่ต้องปฏิบัติตามศีลนั้นอุ๊ยขออนุญาตศีลขาดแป๊บหนึ่งนะเจ้าคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งขออนุญาตค่ะแล้วก็ขาดไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าปฏิบัติไม่ก้าวหน้าแต่บอกว่าหนูจะรักษาศีลห้าให้ได้ตลอด1ชั่วโมงนี้ครบแล้วคุณทำครบแปลว่าคุณศีลก้าวหน้า1วันตั้งใจให้ศีลห้าครบพอสิ้นวันแล้วครบก้าวหน้า ทำแล้วศีลดีขึ้น ภาวนาหนูไม่มีเวลานั่งหลับตาเลยภาวนามันคือนั่งหลับตานั้นที่ไหนเรา ทุกภาวนาในทุกห้วงลมหายใจตราบใดที่แกยังหายใจแกก็ต้องทำภาวนาตราบใดที่แกยังต้องกินข้าวแกก็ภาวนาก็เปลี่ยนการกินข้าวเป็นกินไปด้วยภาวนาไปด้วยสิขับรถทำงานประชุม everything ทุกห้วงลมหายใจเป็นอานาปานสติเข้าใจได้หมดรู้ลมละเอียดลมหยาบรู้วาระจิตมีสติรู้อิริยาบถ มันก็เกิดเป็นสมถะภาวนาเท่านั้นพิจารณาไปพิจารณามาว่ากายนี้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ตัวปัญญามันก็เกิดถ้าทำอย่างนั้นแล้วทานแกดีขึ้นให้ได้อย่างสละละมากขึ้นไม่ใช่เสียดายแล้วก็ไม่ได้มาโลภโมโทสันในบุญกุศล ศีล สามารถสมาทานศีลเองรักษาศีลจนครบถ้วนบริบูรณ์ได้ภาวนาเกิดขึ้นจากทุกขณะจิตแล้วจิตสว่างไสวใจรวมเป็นหนึ่ง นี่จึงเรียกว่าปฏิบัติได้ผลและเรียกว่าปฏิบัติก้าวหน้าไม่ใช่ว่านั่งปฏิบัติแล้วต้องเห็นนั่นเห็นนี่ไม่ใช่ นั่นมันเป็นผลพลอยได้ สิ่งหลักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของการพัฒนาตนเองและมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในการพัฒนาได้โดยเท่าเทียมกันไม่เลือกชนชั้นวรรณะภาษาเพศผิวพรรณ และวัย นี่คือเรื่องที่พระเจ้าได้ทรงบอกและผมก็พูดทุกวัน แล้วก็ทำทุกวัน มันจึงเป็นการสกรีนและ qualify คนที่มีบุญสัมพันธ์ที่จะอยู่กับเราในการสร้างบารมีได้จะเคียงข้างกันได้ใครที่ไม่ใช่มันก็จะ เหลื่อมกันไปเรื่อยๆผิด กัดกระดุมผิดเม็ดหนึ่งมันก็เหลื่อมไปทั้งตัวสุดท้ายมันก็ห่างหายไป ADB เมื่อหมดวาสนาต่อกัน คนเราเมื่อมีบุญวาสนาต่อกันไม่ต้องเรียกร้องก็ต้องมาหามาสู่มาพบมาพากันสร้างดี ขันเมื่อหมดวาสนาต่อกันจะเหนี่ยวรั้งแค่ไหนก็เอาไม่อยู่มันก็ต้องจากกันไปวันใดวันหนึ่งไม่จากเป็นก็จากตาย แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่ควรใส่ใจมากนักนอกจากว่าตัวเรานี้ ได้ประพฤติจน ทานศีลภาวนาดีขึ้น ศีลสมาธิปัญญามากขึ้นและโลภโกรธหลงน้อยลง เมื่อทำอย่างนั้นวัดผลได้ ถ้าทำแล้วทานศีลภาวนาดีขึ้นศีลสมาธิปัญญาดีขึ้นโลภโกรธหลงน้อยลงแปลว่าปฏิบัติได้ผล 1% ก็ดีแล้ว 2% ดีมาก 3% 4 5 6 นับจากต้นปีมาหนูทำแล้วหนูคิดว่าหนูดีขึ้น 10% โอ้โหนี่กำไรมหาศาล นี่คือความชัดเจน แล้วพูดอย่างนี้มาไม่รู้กี่รอบแล้วก็ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่เราก็ยังมีหน้าที่ต่อไปคุณทั้งหลาย องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนสอนชัดเจนว่า ความจริงการภาวนาเพื่อใจสงบ ถ้าสงบด้วยวิธีปลอบโยน โดยทางบริกรรมไม่ได้ ก็ต้องหาวิธีปราบปรามสิ แบบไม้อ่อนไม่ได้ก็เอาไม้แข็ง คิดค้นหาเหตุหาผลสิ่งที่จิตมันติดขัดข้องมันขัดข้องเรื่องไหนเอาปัญญาไปแทงมัน ความแยบคายของปัญญามันจะหาอุบายทรมานจิตที่มันคิดพยศ แต่ถ้าเรายังปล่อยจิตให้คิดพยศมานำปัญญานี่แหละจะพาชีวิตพังนะครับ องค์หลวงตาจึงบอกไง เป็นอย่างนี้ เราจึงต้องหยั่งเข้าสู่ความสงบ เราขี่สัตว์พาหนะตัวขนองถ้าไม่ฝึกไม่ทรมานมันก็สะบัดเราตกเท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น ยกอุปมา ต้นไม้บางประเภท ตั้งอยู่โดดเดี่ยวไม่มีสิ่งเกี่ยวข้อง ผู้ต้องการต้นไม้นั้นก็ตัดด้วยมีดด้วยขวานตัดขาดต้นไม้ก็ล้มลงสู่จุดหมายก็นำไปใช้ได้ตามต้องการ ไม่ยากไม่เย็นอะไร แต่ต้นไม้บางประเภทมันไม่ได้ตั้งอยู่โดดเดี่ยว มีความเกี่ยวข้องมีรากแขนงไปเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ยากนักที่จะตัดโค่นลงได้ก็ต้องใช้ปัญญาและสายตาคะเนดูว่าเถาวัลย์เกี่ยวตรงนี้ตัดเถาวัลย์ก่อนอ๋อกิ่งของต้นนี้มาพันตัดกิ่งนี้ก่อนตัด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 ส่วนที่เกิน จึงเหลือสิ่งที่เราต้องการแล้วจึงโค่นต้นไม้นั้นได้ฉันใดก็ฉันนั้นจิตที่แยบคายจะฝึกและมีปัญญามองว่าอ๋อตรงนี้ใช้ขวานนะอ๋อตรงนี้ใช้มีดนะอ๋อตรงนี้ใช้เลื่อยนะอ๋อตรงนี้เดี๋ยวต้องสุมไฟนะมันจะมีปัญญาคิดว่าจะใช้วิธีการอะไรไม่ใช่ถืออุปกรณ์เดียวเข้าไปตะลุย คุณทั้งหลายครับ ขวานแม้คมเท่าไหร่ โค่นต้นไม้มากแค่ไหนก็ใช้ทำกับข้าวไม่ได้นะครับ มีดนั้นแม้ใช้หั่นทำสิ่งกับข้าวมากมายเกิดอาหารมากมายสารพัดอย่างแต่ก็เอาไปตัดต้นไม้ไม่ได้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจึงมีฟังก์ชันหน้าที่ของมัน พอเรามีปัญญาพิจารณาจึงรู้ว่าอ๋อขวานตรงนี้ต้องไปใช้ตัดไม้นะ ส่วนมีดนี้ใช้ทำกับข้าว คนมีปัญญาจึงใช้ขวานตัดไม้และใช้มีดทำกับข้าวไม่ได้เอามีดไปตัดไม้แล้วเอาขวานมาทำกับข้าวครับ พูดอย่างนี้คุณคงพอเข้าใจครับ วันนี้เป็นธรรมะอย่างลึกซึ้งแต่อธิบายอย่างง่ายที่สุด จงอย่าเป็นผู้ใช้ขวานทำกับข้าวและเอามีดไปตัดไม้เอาแค่นี้แหละ คุณทั้งหลาย เรื่องราววันนี้มันจึงเป็นเรื่องของความปิติแล้วก็เรื่องของพลังงานบุญกุศล คุณทั้งหลายครับ สิ่งที่รวมลงในจิตใจของเรามันเป็นความละเอียดอ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศที่แคริ่งเรื่องจิตใจมากผู้คน อยู่กันอย่าง มีอาชญากรรมและการลักขโมยโจรกรรมที่อัตราต่ำมาก เราลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่สถานีรถไฟลืมเป็นวันของมันอยู่ที่เก่าหรืออาจจะมีคนเก็บไปที่ Lost and Found แต่ของไม่หายครับ ลืมอะไรก็ไม่หายอยู่ที่ประเทศไทยลอง <laughs> วางไว้สิ จะได้คืนหรือไม่มีเรื่องที่ส่งต่อกันมาในกลุ่มชาวญี่ปุ่น พอดีผมเองก็อยู่หลายกลุ่มนะ เป็นนักทำข้อมูลก็ต้องมีรู้เรื่องราวครับ เขาบอกว่ามีเรื่องราวอันสุดทัดใจครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากรองเท้าคู่นี้ รองเท้าคู่น้อยๆเนี่ยนะคุณกับตั๋วเที่ยวดิสนีย์รีสอร์ท มันเป็นรองเท้าเด็กเล็กๆอะครับ แล้วก็ตั๋วดิสนีย์ เรื่องราวเรื่องนี้มันคืออะไรอะ เรื่องราวสุดทัชใจครับ มันเกิดขึ้นตรงที่ว่าคุณแม่ชาวญี่ปุ่น เล่าให้ฟังว่าลูกชายวัย9 เดือน เพิ่งเดินได้ครั้งแรก พ่อแม่ก็ดีใจ ก็เลยให้ได้ใส่รองเท้าไปเดินเที่ยวดิสนีย์รีสอร์ทที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ ปรากฏเด็กน้อยเพิ่งเคยใส่รองเท้าและเพิ่งเคยเดินได้ เดินต่อๆแตะๆยังไงยังไงไม่รู้รองเท้าหลุดหายไปข้างหนึ่งคุณ ปรากฏว่า ผู้เป็นแม่ก็ พยายามตามหาเนาะ พยายามตามหายังไงเนี่ย ก็ไม่เจอฮะเด็กก็ได้กลับบ้านด้วยรองเท้าข้างเดียวนะ เด็กคนนี้เด็ก9 เดือนเนี่ย ปรากฏว่าก็ถอดใจแล้วว่าไม่เป็นไรหรอกก็คงหาไม่เจอละรองเท้าเนี่ย แต่ปรากฏว่า เช้าวันถัดมาเพื่อนบ้านบอกว่าเอ้าไม่รู้เรื่องไงที่ดิสนีย์แลนด์น่ะเขาจะมี ให้ยื่นคำร้องแบบเราลืมของของหายอะไรเนี่ยให้ยื่นออนไลน์ไปได้ แกก็เลยบอกก็ลองยื่นไปแล้วกันไม่ต้องคิดอะไร เรื่องราวเหมือนไม่มีอะไรครับ แต่ผ่านเรื่องราวนี้ไป10วัน รองเท้าที่หาย ข้างนั้นนะครับ ถูกส่งกลับคืนมาที่บ้าน และ มีคำขอบคุณจากดิสนีย์แลนด์และคำขอโทษด้วย คำขอบคุณก็คือขอบคุณที่มาเยือนดิสนีย์แลนด์คำขอโทษที่ขอโทษที่ทำให้ไม่สะดวกในช่วงที่อยู่ที่นั่น เด็กน้อยวัย9เดือนผู้ได้รองเท้า คู่แรกได้รองเท้ากลับคืนคุณแม่ประทับใจเรื่องราวเล่ากันในประเทศญี่ปุ่นบอกว่าสมแล้วที่เป็นดินแดนแห่งความฝันและจินตนาการ เขาแคร์ในสิ่งที่ความเป็นความประณีตเป็นความรู้สึกของผู้คนเสมอ แล้ว ให้ความมั่นใจ ของการเล่าเรื่องราวว่าดูสิขนาดรองเท้าเด็กคู่เล็กข้างเล็กๆอ่ะเขายังหาเจอเลยอ่ะ แสดงว่าองค์ประกอบของความปลอดภัย บุคลากร ความดูแลทุกสิ่งทุกอย่างของดิสนีย์แลนด์ขนาดไหน เรื่องราวเรื่องนี้ทำให้ผู้คนเที่ยวดิสนีย์แลนด์เพิ่มขึ้นอีก 40% นะครับ รายได้มหาศาลที่ตามกลับเข้ามาอีกและเรื่องราวประทับใจก็คือ พอคนเขาเจอเจ้าหน้าที่ดิสนีย์ก็ถามว่าใครหาเจอได้ยังไงอะไรเงี้ย จากปากคำเจ้าหน้าที่นะ ก็คือว่า เขาระดม เจ้าหน้าที่ทั้งหมดอ่ะบอกว่า หลังเวลาเลิกงานวันนี้ ขออนุญาตให้ทุกคนช่วยกันอยู่หน่อย เราจะตามหารองเท้าของเด็กน้อยเป็นรองเท้าคู่แรกของเขา มันคือก้าวแรกของการก้าวเดินเขา คือลูกค้าคนสำคัญของดิสนีย์แลนด์ครับโอ้โห ผมนี่คือคำแบบนี้แบบ ผมนี่เป็นพวกที่ ชอบดิสนีย์แลนด์อยู่แล้วเป็นทุนเดิม พอฟังเรื่องราวอย่างนี้ปั๊บ เราชื่นชมเลยอ่ะบอกว่า เป็นแบบอย่างการทำงานของเราเลย ธรรมปัญญาเราจึงไม่ปล่อยผ่านเรื่องที่แบบกระจิบริดกระจ้อยล่อย แล้วก็ก่อเกิดในเรื่องราว ของบุญกุศล